ต่อไปนี้นะคะเป็นการสาธิตการล้างจมูกอย่างมีประสิทธิภาพของกลุ่ม พี ไอ ตึกจุมพจน์ชั้นสองนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline ชามกลม sterile syringe ยี่สิบ ซีซี หรือ syringe ห้าสิบ ซีซี ชามรูปไตสำหรับใช้รองน้ำเกลือที่ผ่านการล้างจมูกแล้ว การล้างจมูกทุกครั้ง ควรล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนการล้างจมูก เทน้ำเกลือลงบนชามกลม ประมาณหนึ่งชามกลมก็จะได้น้ำเกลือประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ใช้ syringe ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ ซีซี ดูดน้ำเกลือ โดยส่วนใหญ่คนไข้จะนิยมใช้ syringe ยี่สิบ ซีซี เพราะสามารถกำหนดแรงและทิศทางได้ดีในการล้างจมูก ก่อนอื่นเราจะแนะนำให้คนไข้หายใจเข้าออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วให้ก้มหน้าอ้าปาก กั้นหายใจขณะฉีดน้ำเกลือเข้าไป การฉีดน้ำเกลือควรฉีดไปในทุกทิศทาง ซ้าย ขวา บน ล่าง และควรล้างจมูกข้างใดข้างหนึ่งจนสะอาด ก่อนที่จะเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง การประเมินว่าจมูกข้างนั้นสะอาดหรือยัง เราจะดูจากน้ำเกลือที่ผ่านการล้างจมูกแล้ว ว่ายังมี discharge mucus หรือเศษขนจมูก หรือคราบเลือดปนอยู่ไหม แล้วก็ประเมินจากการซักถามคนไข้ว่าหายใจโล่งขึ้นไหม หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาล้างอีกข้าง โดยทำในกรณีเดียวกัน คือฉีดไปข้างขวา ข้างซ้าย บน ล่าง จนรู้สึกว่าทางเดินหายใจโล่ง และไม่มี discharge หรือคราบเลือดปนออกมากับน้ำเกลือ การล้างจมูกหลังฉีดน้ำเกลือเข้าไป สามารถสั่งเอาน้ำเกลือที่ค้างๆออกได้ และหยุดหายใจได้เป็นพักๆ น้ำเกลือที่ค้างในจมูกสามารถกลืนลงไปได้ โดยไม่มีอันตรายอะไร น้ำเกลือที่นิยมใช้จะใช้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline จากการวิจัย น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นมากกว่า ผู้ป่วยมักจะไม่ชอบหรือว่าละเลยการล้างจมูก เพราะจะทำให้แสบจมูกและแสบคอ ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ว่าต้องการความเข้มข้น มากน้อยเป็นพิเศษ แต่โดยทั่วไปก็นิยมใช้ ศูนย์จุดเก้า ซาไลน์ก็เพียงพอ ประโยชน์ของการล้างจมูก ข้อหนึ่ง ช่วยล้างจมูกเหนียวข้น ช่วยล้างน้ำมูกเหนียวข้นที่ไม่สามารถระบายออกได้เอง ทำให้โพรงจมูกสะอาด ข้อสอง อาการหวัดเรื้อรังดีขึ้น ข้อสาม การระบายหนองจากไซนัสดีขึ้น ข้อสี่ ป้องกันการลุกลามของเชื้อโรคจากจมูกและไซนัสไปปอด ข้อห้า ช่วยลดจำนวนเชื้อโรคของเสีย สารก่อภูมิแพ้ และสารที่เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายที่มีต่อสารก่อภูมิแพ้ ข้อหก ให้ความชุ่มชื้นแก่เยื่อบุจมูก ข้อเจ็ด บรรเทาอาการคัดแน่นจมูก ทำให้หายใจโล่งขึ้น ข้อแปด บรรเทาอาการระคายเคืองในจมูก ข้อเก้า การล้างจมูกก่อนใช้ยาพ่นจมูก ทำให้ยาพ่นจมูกมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญหลังล้างจมูกเสร็จทุกครั้ง ควรล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกให้สะอาด ด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจาน แล้วตามด้วยน้ำธรรมดา กรณีใช้ลูกยางแดงหรือกระบอกฉีดยาที่ทำจากแก้ว หลังจากล้างแล้วควรนำมาต้มกับน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที แล้วผึ่งให้แห้ง คนไข้หลังได้รับการสอนแล้วนะคะ เชิญคุณ เชิญคนไข้ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็เหมือนขั้นตอนแรกนะคะ คือใช้น้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline เทในชามกลมนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำการล้างจมูก ซึ่งการล้างจมูกแต่ละครั้งนะคะ คนไข้จะใช้ไซลิงยี่สิบหรือ ห้าสิบ ซีซีนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ไซลิงยี่สิบ ซีซี เพราะสามารถกำหนดทิศทาง แล้วก็กำหนดแรงได้ดีนะคะ ล้างจมูกควรจะล้าง ทีละข้างนะคะ จนสะอาด การล้างควรแนะนำให้คนไข้ก้มหน้าอ้าปากกั้นหายใจขณะฉีดน้ำเกลือเข้าไป การล้างจมูกแต่ละครั้งควรจะฉีดไปในทิศทาง ทุกทิศทางเพื่อให้จมูกสะอาดและมีประสิทธิภาพ มากขึ้นนะคะ ก็คือฉีดไปซ้ายขวาบนล่าง ใช้น้ำเกลือแต่ละครั้งประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งสามารถแบ่งครึ่งได้เอ่อข้างละครึ่งชามนะคะ หรือเราสังเกตดูจากดิชาร์จที่ออกจากจมูกว่าใสหรือว่าสะอาดหรือยังนะคะ ช่วงระหว่างพักการฉีด น้ำเกลือเข้าจมูกสามารถหยุดหายใจได้เป็นพักๆและสั่ง น้ำเกลือที่ค้างๆอยู่ได้นะคะ การล้างจมูกที่มีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าฉีดล้างข้างซ้าย จะมีน้ำเกลือบางส่วนออกทางด้านขวานั่นแสดงว่าการล้างจมูกมีประสิทธิภาพนะคะ น้ำเกลือบางส่วนอาจจะค้างในคอได้ คนไข้สามารถกลืนได้โดยไม่มีอันตรายอะไรนะคะ ความเข้มข้นของน้ำเกลือที่นิยมใช้ก็จะใช้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เข้มข้นมากกว่าก็แล้วแต่ความพิจารณาของแพทย์ แต่โดยส่วนใหญ่งานวิจัยนี้คนไข้จะไม่นิยมในความเข้มข้นที่มากกว่า เพราะจะทำให้แสบจมูกและคอนะคะ จะสังเกตว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีพวกเศษขนจมูก แล้วก็พวกดิสชาร์จ แล้วก็พวกน้ำมูกนะคะ ปนออกมา เราก็จะสังเกตดูว่ามีเลือดปนไหม ถ้ายังน้ำยังขุ่นยังมีพวกมิวคัสหรือเลือดปนอยู่ เราก็สามารถเพิ่มการล้างได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มใสมากขึ้นแล้วนะคะ อ่า โอเค หายใจโล่งไหมคะ
โล่งครับ <chuckles>
โอเค <laughs> ดีไหม?